คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ต้องจับตาความเคลื่อนไหวของสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน เพราะว่าไม่ว่าจะขยับไปทางไหนก็เกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกนะคะยิ่งได้เห็นความพยายามที่จะกระชับมิตรของสหรัฐในเอเชียและอินโดแปซิฟิกซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับจีนไม่น้อยในช่วงเวลานี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนหวังอี้ได้เดินทางเยือนหมู่เกาะแปซิฟิกได้ร่วมประชุมกับบรรดาผู้นำของหมู่เกาะแปซิฟิก 10 ประเทศนะคะเพราะต้องการที่จะกระชับพันธมิตรด้านความมั่นคงค่ะ บรรยากาศการทักทายระหว่างหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนกับนายกรัฐมนตรีฟิจิแฟรงค์บาอินิมารามาที่กรุงซูวา หวังอี้เป็นประธานในการประชุมกับบรรดาผู้นำ ของกลุ่มหมู่เกาะแปซิฟิกที่กรุงซูวานะคะโดยฟิจินี่เป็นประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิกมีเกาะน้อยใหญ่รวมกันมากกว่า 330 เกาะ เมืองหลวงก็คือกรุงซูวาประชากรในเกาะต่างๆรวมกันไม่ถึง 900,000 คน บรรยากาศของการพบกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนในฐานะเจ้าภาพที่ไปคุยกันที่กรุงซูวาคุยกันในบรรยากาศสบายๆที่โรงแรมแกรนด์แปซิฟิก มีประเทศอื่นๆที่เข้าร่วมนอกเหนือไปจากผู้นำฟิจิก็คือซามัว ตองงา คิริบาส ปาปัวนิวกินี วานูอาตู หมู่เกาะโซโลมอน และนีอูเอ โดยหวังอี้ระบุว่าทุกประเทศเห็นพ้องที่จะร่วมมือกันใน 5 เรื่อง แต่จะต้องหารือกันเพิ่มเติมเพื่อให้บรรลุฉันทามติ ตรงนี้แหละค่ะที่อาจจะเป็นปัญหาเพราะว่าเรื่องที่ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนหมายมั่นและมีเอกสารลับหลุดออกมาซึ่งรายงานโดยสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ระบุว่าทางแถลงการที่เตรียมจะออกมาร่วมกันก็ระบุแผนปฏิบัติการ 5 ปีที่จีนคาดหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากกลุ่มประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าเรื่องของความมั่นคงเรื่องที่จะต้องร่วมมือกันก็คือเรื่องของตำรวจ เรื่องของการประมงความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์และการพัฒนา มีรายงานนะคะว่าที่จริงจะต้องยึดหลักฉันทามติคือทุกประเทศเห็นร่วมด้วยแต่มีหนึ่งประเทศที่แสดงเสียงออกมาแล้วว่าไม่เห็นด้วยก็คือไมโครนีเซียและอาจจะเป็นปัญหาค่ะเพราะว่ามีรายงานว่าผู้นำของประเทศนี้ระบุว่าเกรงว่าหมู่เกาะแปซิฟิกจะกลายเป็นพื้นที่ที่ปะทะกันในแง่ของ เกิดบรรยากาศสงครามเย็นระหว่างสหรัฐและจีนขณะที่รัฐมนตรีหวังอี้ก็พยายามจะใช้คำพูดที่นุ่มนวลนะคะบอกกับกลุ่มประเทศเหล่านี้ว่าอย่ากังวลมากเกินไปเพราะว่าจีนก็มีบทบาทในการช่วยเหลือทางการเงินให้กับกลุ่มประเทศขนาดกลางและเล็กมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ
最后我要再说一句，就是近来有些人士质疑中国为什么如此积极地支持和帮助太平洋的岛国。我要告诉大家的是，中国是一个发展中大国，也是一个负责任的大国。我们不仅帮助支持南太岛国，我们也帮助和支持非洲国家、亚洲国家、拉丁美洲等广大的发展中国家。我们不仅今天如此，我们过去也是如此。早在60年代，中方就勒紧裤带为非洲修建铁路。这是因为中国永远和发展中国家站在一起，同中小国家站在一起。奉劝一些人不必过分的焦虑，也不必过于紧张，因为中国和发展中国家实现共同发展和共同繁荣，将使这个世界更加公平、更加和谐，也更加稳定。
ขณะที่นายกรัฐมนตรีของแปซิฟิกของประเทศฟิจิก็ย้ำว่าหมู่เกาะแปซิฟิกก็คือครอบครัวเดียวกัน และเราไม่ได้คาดหวังเฉพาะความช่วยเหลือเศรษฐกิจ เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ
We all know plenty of eyes have been on Suva during this visit. I hope we also know that geopolitical point scoring means less than little to anyone whose community is slipping beneath the rising seas, whose job has been lost to a pandemic, or whose family is impacted by the rapid rise in the price of commodities.
สื่อ Global Times รายงานด้วยนะคะว่านายกรัฐมนตรีฟิจิบอกว่าฟิจิไม่ใช่สนามหลังบ้านของใคร ทางนักวิเคราะห์ของจีนก็ระบุว่าอาจจะหมายถึงเป็นการบอกใบ้ถึงกลุ่มประเทศตะวันตกที่นำโดยสหรัฐที่จะใช้ฟิจิในยุทธศาสตร์สกัดกั้นจีน อันนี้เป็นการรายงานของสื่อจีน ขณะที่สื่อออสเตรเลีย ABC News ก็รายงานว่าข้อตกลงด้านความมั่นคงของจีนกำลังถูกจับตามอง เพราะว่ายังไม่มีรายละเอียดออกมามากนัก แต่ถ้าจีนพยายามจะกดดันให้กลุ่มประเทศแปซิฟิกลงนาม ก็จะเท่ากับการรัฐประหารทางการทูต ขณะที่ก่อนหน้าที่หวังอี้จะพบกับผู้นำฟิจิ ก็ได้ส่งเพนนีวองที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะ ก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลีย ไปพบหารือผู้นำฟิจิ โดยย้ำว่าเราเป็นครอบครัวแปซิฟิกด้วยกัน กลุ่มประเทศที่ร่วมประชุมกับหวังอี้ในครั้งนี้ย้ำชัดๆก็คือซามัว ตองงา คิริบาส ปาปัวนิวกินี วานูอาตู หมู่เกาะโซโลมอน และนีอูเอ แสดงว่าทุกประเทศที่เข้าร่วมประชุมกับหวังอี้ เป็นกลุ่มประเทศที่สานสัมพันธ์กับจีนนะคะ ยกเว้นตูวาลู ปาเลา และกลุ่มหมู่เกาะมาแชล และนาอูรู ซึ่งยังเป็นกลุ่มประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวัน และเป็นครั้งที่2ที่หวังอี้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่มแปซิฟิกร่วมกัน ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ภาพที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ได้เห็นภาพของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐไปอยู่ที่ญี่ปุ่น และร่วมประชุมกับผู้นำกลุ่มจตุภาคี ก็คือผู้นำออสเตรเลีย ผู้นำอินเดีย ญี่ปุ่น และผู้นำสหรัฐร่วมประชุมด้วยนะคะ ซึ่งก็ถูกจับตามองอย่างมากว่าเป็นความพยายามของสหรัฐกระชับพันธมิตรในเอเชีย และถูกตั้งคำถามว่าต้องการจะมาสร้างนาโต้2ในอินโดแปซิฟิกหรือไม่ และบทบาทของหวังอี้ในสัปดาห์นี้ที่ไปเยือนกลุ่มหมู่เกาะแปซิฟิก เราควรจะต้องจับตามองเรื่องนี้อย่างไร ฟังความเห็นจากดร.อาร์ม ตั้งนิรันดร์ ผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
คือจริงๆแล้วความสำคัญเนี่ยก็คงจะอยู่ในเรื่องของที่ตั้งในทางยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทุกประเทศนะครับมหาอำนาจ ทั้งสหรัฐทั้งออสเตรเลียทั้งจีนเนี่ยก็มองอยู่แล้วนะครับว่าพื้นที่หมู่เกาะแปซิฟิกเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับในเรื่องของ ทางยุทธศาสตร์นะครับเชื่อมต่อกับทะเลจีนใต้นะครับเชื่อมไปที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยมีความร่วมมือในเรื่องความมั่นคงเนี่ยที่ชัดเจนนะครับแล้วก็สูงขึ้นมากกับทางฝั่งสหรัฐนะครับจนอย่างเช่นยกตัวอย่างข้อตกลง ที่มีนะครับในเรื่องการพัฒนาอาวุธขีดความสามารถต่างๆนะครับก็ทำให้จีนเนี่ยมาเล่นเกมรุกตรงพื้นที่นี้
อืม
ซึ่งถามว่าจุดอ่อนของสหรัฐคืออะไรเนี่ยจุดอ่อนก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐไม่ได้ให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ อย่างเรียกว่าเป็นรูปธรรมเต็มที่นะครับจีนเนี่ยก็เลยเข้ามาโดยให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มา ต่อนะครับในเรื่องของความมั่นคง ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนครับยกตัวอย่างครับคุณเทพชัยเช่นมันจะมีการแข่งขันกีฬาแปซิฟิกเกม
อืมครับ
นะครับซึ่งจีนนี่ก็เป็นคนสปอนเซอร์สนับสนุนงบประมาณรายใหญ่เลยนะครับให้กับประเทศเหล่านี้นะครับแล้วก็เรียกว่าตอนนี้ก็เดินเกมคู่ขนานนะครับทั้งส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ
ครับ
แต่ต่อมาก็ผูกมากับเรื่องความมั่นคงด้วยซึ่งก็จะทำให้ออสเตรเลียนะครับ นิวซีแลนด์แล้วก็ทางตะวันตกก็จะเริ่ม มองว่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดของความขัดแย้งใหม่ในภูมิภาคครับ